สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะมาแนะนำการเดินทางมายังศูนย์บริการลูกค้า TP-LINK สาขาแจ้งวัฒนะค่ะ ลูกค้านะคะสามารถเดินทางโดยใช้รถส่วนตัวหรือรถประจำทางก็ได้นะคะ รถประจำทางลูกค้าสามารถใช้ได้สาย ห้าสอง สาย สามห้าหก หรือว่าจะนั่งรถตู้เส้นปากเกร็ดก็ได้ค่ะ ส่วนลูกค้าที่มารถส่วนตัวนะคะ ลูกค้าสามารถเดินลงจากทางด่วนศรีสมานนะคะ ลูกค้าขับลงผ่านทางด่วนลูกค้าก็จะเจอเมืองทองธานีอยู่ทางด้านซ้ายมือนะคะ ขับตรงมาเรื่อยๆค่ะ ลูกค้าก็จะเจอโลตัสบิ๊กซีโรงพยาบาลมงกุฎแจ้งวัฒนะนะคะ ให้ลูกค้าขับตรงมาเรื่อยๆค่ะ โดยลูกค้าสังเกตทางขวามือนะคะ ลูกค้าก็จะเจอศูนย์ราชการแคทเทเลคอมไปรษณีย์แล้วก็ ที โอ ที ค่ะ ลูกค้าขับตรงมาเรื่อยๆ ขับผ่าน ลูกค้าสามารถไปกลับรถใต้สะพานอยู่ที่ จุดสังเกตคือ ไอ ที Square ค่ะ ลูกค้าสามารถกลับรถได้ตรงใต้สะพานนะคะ สังเกตจุด ไอ ที Square จะอยู่ทางซ้ายมือนะคะ ขับตรงมาเรื่อยๆขับ หลังจากยูเทิร์นแล้วขับตรงมาค่ะ แล้วลูกค้าสามารถเข้ามาที่ ที โอ ที สาขาแจ้งวัฒนะ ซึ่งศูนย์บริการลูกค้า TP-LINK สาขาแจ้งวัฒนะเนี่ยจะอยู่ในสำนักงานใหญ่ ที โอ ที แจ้งวัฒนะค่ะ อยู่ที่อาคาร หก ชั้น สอง นะคะ ลูกค้าท่านใดที่มีปัญหาในการเดินทางนะคะ สามารถโทรมา สอบถามกับเราได้ที่ ศูนย์ สอง ห้า หก แปด หนึ่ง เก้า หนึ่ง หนึ่ง ค่ะ ลูกค้าท่านไหนมีปัญหาหรือว่าเกี่ยวกับอุปกรณ์นะคะ สามารถ โทรมาหาเราก่อน หรือว่าจะเข้ามาที่ศูนย์บริการของเราเลยก็ได้ค่ะ TP-LINK รับประกัน Lifetime Forever ขอบคุณค่ะ